สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารับชมKUBOTA KX033 นะขุดคูน้ำ นะในสวนปาล์มจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็นี่เทศกาลแห่งการขุดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ ก็ ช่วงนี้ก็ KX033 ยาวๆหน่อยนะครับนี่ มาดูการขุดคูน้ำในสวนปาล์มกันนะว่าจะขุดยากง่ายยังไงนะสำหรับมือใหม่หัดขับ รถขุดนะครับนี่ดู น้ำคูน้ำนะ อะไรนี่นะครับ มันก็อาจจะสาดมันก็เป็นนิดนึง เฮ้ยพอแล้วไอ้สัตว์ข้างหลังมันจะตกคลองแล้ว ขออภัยในคำหยาบนะก็ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะ นะครับ ยกงวงโชว์กันเลยเดี๋ยวจะ พอแล้วเดี๋ยวมันตกกูไอ้เอ้ยมันพลัดข้างทำไงเนี่ย แม่งเดี๋ยวถ้าแทร็กตกไปในคูสักข้างเนี่ยไม่น่ามืดนะวะไอโชเฟอร์ บ้าบอคอหอยหลอดกันเลยทีเดียวเชียว เป็นการขุดระบายน้ำนะ เราจะถมสระกันนะแต่ว่าต้องเอาน้ำข้างในออกก่อนนะ ถมสระนะโอ้โหนี่แม่เจ้าสไลด์ครับสไลด์ ก็งึกงึกงักงักนิดนึงนะก็ขออภัยเพราะว่าคนขับเนี่ยมือใหม่ซะเหลือเกินนะรถก็ใหม่คนขับก็ใหม่นะแม่เจ้า ติดหน้านั่นจะติดรากต้นอะไร อะไรวะเนี่ย ต้นอะไรวะ ต้นขี้เหล็กนะ นึกชื่ออยู่พักนึง ก็ช่วงนี้พวก <laughs> รถขุดยาวๆไปเลยนะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะมาดูรถขุดนะ แล้วต่อไปช่องเราก็จะมีเกี่ยวกับรถขุดเจ้าตัวนี้ นะ KX033 นะKUBOTA L4708 นะตัดหญ้าใส่ปุ๋ยไถนะครับ แมคโครก็จะมีงานขุดในสวนปาล์ม นะรถบรรทุกปาล์มก็มี Ford Ranger แล้วก็ Revo นะโอ้โหครบคันกันเลยทีเดียวเชียวนะแต่รถบรรทุกปาล์มเนี่ยก็อาจจะเห็นน้อยหน่อย นะเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ ก็เราต้องยกเองนะครับ ก็หาคนยกปาล์มอยู่นะ เพื่อจะได้ถ่ายคลิปได้อย่างเต็มที่นะ ติดรากน้ำติดราก เป็นการระบายน้ำจากสระลงคลองนะ มดแดงก็เยอะซะเหลือเกินโอ้โห นี่ครับลองลึกหรือเปล่า ไปได้นะ ก็ยังไม่รับงานนะตอนนี้ อนาคตนะครับถ้าขับ ชำนาญแล้วนะครับ ก็อาจจะรับงานนะ เพราะว่าผ่อนแมคโครเดือนหนึ่งเนี่ยหลายตังค์เลยนะเนี่ย ต้องรับงานเติมแน่นอนนะไม่ก็เดี๋ยวก็อาจจะรับ คนขับนะ ถ้ามีงานนะในอนาคต เพื่อที่จะสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง นะครับ มันจะได้ส่งตัวมันเองด้วยนะไม่ต้องไปเอาเงินสดเงินที่เราทำเกี่ยวกับปาล์มเนี่ย มาส่งตัวมันนะ มดแดงก็กัดซะเหลือเกิน มันไม่กลัวตกคูหรือไงวันเนี่ย นี่ครับ ติดกับติด ยกล้อข้ามเลยชมพู่ แหมมดแดงนี่มันก็จังเยอะซะเหลือเกิน อ๋อ ไม่กลัวติดครับ <laughs> ตอนนี้ติดแล้ว เหี้ยอะไรครับเนี่ย <laughs> ยกล้อมาเลย อะไรครับเนี่ย ยกล้อเลยครับ ต้องยกล้อแล้วแบบนี้ ไม่ยกไม่ได้แล้วเนาะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ไปดูฝั่งนู้นอีกวัน เราไปฝั่งนู้นมันจะมาฝั่งนี้อะไรของมันนะเนี่ย เละเทะกันเลยเดียวนี่ไม่ล้างกันหน้ามืดเลยเหรอวันนี้ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม